สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงมนัสยาเดชพงษา เป็นผู้สมัครประธานนักเรียนเบอร์ 4 มาจากพรรคน้องใหม่ใส่ใจการเรียน นโยบายของเรานะคะ 1. ส่งเสริมกิจกรรมทางด้านกีฬาและทักษะต่างๆ เพื่อพัฒนาตัวเองสม่ำเสมอ 2. ส่งเสริมให้นักเรียนมีสัมมาคารวะ เช่น การไหว้ การพูดจา 3. ส่งเสริมให้นักเรียนแต่งกายอย่างถูกต้อง 4. เปิดเวทีแสดงความสามารถ เช่น การร้องเพลง การเล่นดนตรี 5. เปิด รณรงค์ให้มีการรักษาความสะอาด ทิ้งขยะให้ลงถังขยะ สโลแกนของเรานะคะ โรงเรียนมีระเบียบทั้งมีเกียรติและฉลาด มีสุขและสะอาดไม่อยากพลาดกาเบอร์ 4 ขอบคุณค่ะ
เข้าคูหาโปรดกาเบอร์ 4 ขอบคุณค่ะ